สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาเฮากะเฮ็ดแนวกินคือเก่าล่ะพี่น้อง ดังไฟควันขโมงโฉงเฉงครับ นึ่งข้าวใส่เตาถ่านครับ แต่ว่าสิกลับไปหลังห้องก่อนครับบัดนี้ หลังห้องมีหยังดีๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ อันนี้หมากเกษตรครับ หมากเกษตรอีสาน เพราะว่าสิเป็นผักกาดดอก ผักกาดเนาะครับเนาะ ผักหอม ผักหอมเปรย์ ผักชีจีนครับพุ้นน่ะ บักพริก กระเทียม หอมแดง นั่นนะครับ ปลาทูครับ ปลาทู มีสามตัวครับมื้อนี้ นั่นนะครับ แมงหอม แมงหอมครับพี่น้อง ก็ขั่วพริกคือเก่าแหละครับพี่น้อง ขั่วติดป่นปลาทูครับ มื้อนี้ใส่แมงหอมพี่น้อง ขั่วบักพริกกะสักๆจักหน่อยครับ สักบักพริกให้มันแบบบ่มันแตกแม่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ เห็นบ่ครับ ขั่วแมงหอมใส่น้ำครับมื้อนี้ แจ่วแซ่บแน่นอนครับเนี่ย เพราะมันแจ่วธรรมดาเด้ แจ่วป่น <laughs> ครับ ค้างน้ำไว้ครับพี่น้อง ที่ต้มปลาทูครับ แต่ว่ามันมีสามตัวนี่ครับ ปลาทูสามตัว ปลาที่ <laughs> ครับ เอาต้มให้มันฟดๆครับพี่น้อง บ่ใส่ปลาร้าเด้อ อันนี้ผมบ่ใส่น้ำปลาร้าครับ กะสิใส่น้ำปลาร้าเข้มข้นใส่ตอนป่นเลยครับพี่น้องนะ ปลาทูต้มสุกแล้วครับพี่น้อง จ่งน้ำไว้เด้อพุ้นครับ มาแกะอันนี้ออกก่อนครับเนาะ เอาเนื้อออกมาดีๆ เอาก้างออกก่อนครับเนาะ มันสิจ้ำป่นไปแล้ว มันสิก้าง โอ้ย มันสิกินก้างไปนะ มันบ่แซ่บครับ มันบ่แม่นอรรถรสของจ้ำป่นครับพี่น้อง ผมก็บ่จ้ำแล้วผมคุยเอาครับ มาตัวสุดท้ายครับพี่น้อง เอาก้างออกดีๆครับ น้องแมวรออยู่หน้าห้องอยู่ มีแต่แมวแมวมาตลอดครับ ว่าแต่ได้ถืกกินปลาครับ เดี๋ยวไปให้น้องแมวอีกส่วนหนึ่งครับพี่น้อง บาดนี้ครับ เรียบร้อยแล้วบาดนี้ครับ กะตำตัวครับ บ่เป็นสิเป็นกระเทียมหอมแดงเนาะครับเนาะ นี่กะแมงหอมครับ ตำให้กันเข้าโลดครับ ขั่วเรียบร้อยแล้ว สุกอย่างดีครับ หอมครับ มีสองตัวครับพี่น้อง ตัวละ 25 บาทอรวดครับ ตำพริกลงใส่เลยครับบาดนี้ ผมว่าก็บ่แซ่บมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิไปแซ่บมื้อใดครับ ตำปลาทูป่นปลาทูใส่แมงหอมครับพี่น้อง แน่นอนอีหลีครับ แซ่บครับมื้อนี้ กะปริมาณเอาเด้อครับเด้อ อันนี้เขา คันสิเป็นจั่งซี้เขาเรียกว่าป่นแขนครับ เวลาจ้ำเวลาคุย เฮาสิคุยแคนแขนครับ น้ำปลาร้าก็ใส่ ผงชูรสก็ใส่ครับพี่น้อง ใส่สองอย่างนี่แหละครับ จักหน่อยก็ใส่น้ำปลาจักหน่อยก็แซ่บแล้วครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาป่นนี่เฮ็ดแซ่บสู่คนครับพี่น้อง แซ่บเบิดครับ ป่นปลานี่ครับ แต่เป็นป่นปลาบ้านๆเฮาครับ โอ้นะ พี่น้องเป็นตากินบ่ ป่นปลาทูใส่แมงหอมครับพี่น้อง ลวกผักบาดนี้ครับพี่น้อง อุ้ย หลายขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปสั้นคลิปนี้แหม ครับ พู้นนะ เอา ลวกผักกินกับแซ่บๆครับพี่น้อง ข้อยลืมปิดผักหอมใส่ครับ นี่ผักหอมใส่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ผู้ใดมักผักหอมก็ใส่เด้อครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับ นั่น สุกเรียบร้อยแล้วครับ ลวกผัก ผมบ่ว่าสิเป็นผักกาดดอก อัน ผักกาดซื่อๆครับ นั่น เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ป่นข่อยมื้อนี้ไหมครับ ป่นปลาทูใส่แมงหอม โอ้ย พุ้นนะครับ อ้ายโทษโตเลย ผักสุกเรียบร้อย ผักพร้อมแล้ว ไข่ต้มสี่หน่วยก็คือเป็นจังซั่น แต่กินอยู่ดอกครับ เอา ตักป่นใส่ถ้วยครับพี่น้อง มา เรียบร้อยแล้วครับ แต่งฝานใส่บัก ผักเกษตรก็กินได้ ไข่ก็กินดีครับพี่น้อง พุ้น มองไปป่น อู้หู